สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามแนวทางนะครับวันนี้วันที่เก้านะครับกับแนวทางฮานอยเนาะวันที่เก้า เดือนสี่พศสองพันห้าร้อย หกสิบแปดกับแนวทางฮานอย วันนี้ผมลงคลิปช้านะครับผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยเนาะวันนี้ติดงานนะครับนี่ยังทำงานอยู่เลยนะครับก็แอบ <laughs> แอบไปลงคลิปให้นะครับ ครับแนวทางนะครับก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกนะครับมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นจากศูนย์ถึงเก้าคัดได้เหลืออยู่แค่สองตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่นฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับน่าจะเป็นไปได้เท่านั้นก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูฮานอยพิเศษเลยเนาะวันนี้ไม่ได้เอาอันเก่ามาให้ดูนะครับเพราะว่าผมรีบลงคลิปรีบทำงานเนาะนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับ เข้ากันเลยเนาะฮานอยพิเศษ วันนี้เลขเด่น ผมให้ที่ห้ากับสาม ครับเน้นในที่เลขสามนะครับ เจาะที่สามห้า สามหกแล้วก็สามเจ็ด สามห้า สามหก สามเจ็ด สามตัวจับให้สองชุดนะครับสี่สามหก แล้วก็ เจ็ดสามหก หรือเจ็ดหกสามก็ได้นะ นะครับสองชุด เน้นในที่เลขสามวิ่งรูดนะครับ ส่วน ตัวที่ผมเน้นให้คือสามหก นะครับใช้สามหกระวังสามเก้านะครับ กลับไปกันต่อที่ฮานอยปกติ อันนี้เลขเด่น เลขเด่นผมให้ที่เก้ากับห้า เน้นในที่เลขห้านะครับ เจาะสามชุดห้าศูนย์ ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าศูนย์ ห้าเจ็ด ห้าแปดกับสามตัว เจ็ดห้าศูนย์กับสี่ห้าศูนย์ สี่ห้าศูนย์ ก็ ตัวที่ผมเน้นให้ก็คือ เลขห้า ก็เจาะที่ห้าศูนย์เนาะห้าศูนย์ ครับชุดนี้นะครับห้าศูนย์ สับตัวตามนี้ครับ กลับไปกันต่อที่ฮานอย ฮานอย วี ไอ พี เลขเด่น ผมให้ที่ ศูนย์กับหนึ่ง เลขเด่นศูนย์กับหนึ่งนะครับเน้นให้ที่เลขหนึ่ง เจาะสามชุด หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า สามตัวนะครับห้าสี่หนึ่งกับหกสี่ ห้าหนึ่งสี่ขอไปครับห้าหนึ่งสี่ แล้วก็หก หนึ่งสี่ สำหรับ วี ไอ พี นะครับเลขเด่นเน้นในที่เลขหนึ่งนะครับผมเน้นในที่เลขหนึ่งก็ระวังเลขเจ็ดด้วยนะครับ ใครวิ่งลูด กลับไปกันต่อที่ แต้มรวม นะครับแต้มรวม สามนอยนะครับพิเศษปกติ วี ไอ พี นะครับ แต้มรวมวันนี้ผมให้รูดที่ นี่ให้รูดที่ สี่กับสองนะครับ สามนอยนะครับรูดสี่กับสอง ใครจะเอาไปวิ่งไปรูดฮานอยเฉพาะกิจหรือว่าฮานอยกาชาดด้วยก็ได้นะครับสำหรับแต้มรวม วันนี้ส่วนใหญ่แนวทางติดเลขสี่อยู่มีหนึ่งสี่อยู่ชุดเดียวเนาะเนี่ยหนึ่งสี่ชุดนี้ นะครับหนึ่งสี่ ส่วนใหญ่ติดเลขสามเลขหก ฉะนั้นผมเน้นที่เลขสี่แล้วกันนะครับ เน้นที่เลขสี่แต้มรวมช่วงนี้แต้มรวมไม่ไม่ค่อยเดินนะครับ แต่เดินก็เข้าแค่สองนอยนะครับมันไม่เดิน เต็มที่นะครับ เรามาดูเลขเบิ้ล ผมให้สี่สี่สองสองนะครับ สี่สี่ สองสอง ก็ให้สองชุดเนาะ สี่สี่กับสองสอง ส่วนชุดวินนะครับก็เอาเลขเด่นมารวมกันทั้งหมดเนาะห้าสามพิเศษ เก้าห้า ปกติเลขห้ามีแล้วซ้ำนะครับเอามาเฉพาะเลขเก้า วี ไอ พี ศูนย์หนึ่ง อืม มันซ้ำมันไม่ซ้ำอันนี้เลขจะเยอะ ฉะนั้นผมให้ที่เลข เลขหนึ่งแล้วกันนะครับ เป็นสอง เอาตัวนี้ก่อนเนาะผมเขียนผิดสอง สี่หนึ่ง หนึ่งตัวนี้นะครับ ก็จะได้หกตัวชุดวินนะครับนำไปวินได้ทั้งสามแนวทางนะครับพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะครับ หรือว่าใครจะเอาไปวินแต้มไปวินกิจการด้วยก็ได้นะครับ ครับวันนี้ก็อัดคลิปสั้นๆนะครับก็ไม่ได้ยาวเนาะนะครับ ใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ กับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่เก้าเดือนสี่พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับก็ขอให้โชคดีทุกท่านหยิบจับตัวไหนไปใช้นะครับก็ขอให้เข้าขอให้ถูก นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ